โรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อย หมู่ที่เจ็ด ตำบลโนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ คำขวัญของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน แดงขาว ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นขนุนทรงปลูก จากคำขวัญของโรงเรียน สอดคล้องกับคำขวัญของอำเภอโนนดินแดงที่ว่า โนนดินแดงเมืองคนดี อนุสาวรีย์เราสู้ คู่ปราสาทหนองหงส์ ดงธรรมชาติ หาดลำนางรอง โรงเรียนอนุบาลโนนดินแดง เป็นโรงเรียนต้นแบบที่ต้องขยายเครือข่ายและเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนต่างๆถึง สิบสอง กิจกรรม อันได้แก่ โรงเรียนนำร่องหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต้นแบบโรงเรียนในฝัน โรงเรียนต้นแบบอาเซียน สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนที่มีศูนย์ปฐมวัยต้นแบบ ต้นแบบวัฒนธรรมวิจัยโรงเรียนสุจริต โรงเรียนได้ทำวิจัยร่วมกับสพท.ในโครงการโรงเรียนสุจริต จากการที่ผู้บริหารและบุคลากรในโรงเรียนทำงานด้วยความทุ่มเท เสียสละ ทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินรอบสาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา และเหนืออื่นใด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าระดับเขต ระดับจังหวัด และระดับชาติ ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนอำเภอโนนดินแดงเป็นอย่างยิ่ง จากกิจกรรมดังกล่าว เรามีเป้าหมายในการสร้างเด็กไทยให้เป็นคนสุจริต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ห้า คุณลักษณะ ที่เป็นความต้องการของประเทศชาติ อันได้แก่ มีทักษะการคิด มีวินัย มีความซื่อสัตย์ อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญที่จะพัฒนาประเทศไทยของเราให้เจริญก้าวหน้าอย่างมีคุณภาพ มีเกียรติยศ ศักดิ์ศรี ปรากฏในสังคมโลกอย่างสง่างามตลอดไป